เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือจะไปไหนคะ
หยุดยาวหนูก็ต้องไปเที่ยวสิคะ
ไปเที่ยว ชุดนี้เนี่ยนะไปเที่ยว
ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปทะเลภูเขาภูเขาทะเล โอ้ยหนูยังเลือกไม่ได้เลยค่ะพี่ต้าก็เลยจัด prop มาเต็มแบบเนี้ยก็เลยอยากจะให้พี่ต้าช่วยสอนแต่งหน้าหน่อยอะค่ะ
เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปทะเลภูเขาภูเขาทะเลถอดก่อนหน่อยไหมคะ
ได้ค่ะพี่ต้าก็ได้อุตส่าห์จัดมาเต็มเลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Make Up with Sissy กับ จีบัน Sundae อ่ะเหลามา
คือที่เราจะไปเที่ยวกันค่ะพี่ต้าน้องอะยังเตรียมตัวไม่ถูกเลย ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงก็จัดมาแต่ prop ที่เต็มอย่างเงี้ยค่ะพี่ต้าแต่ที่น้องยังขาดอยู่เนี่ยมันคือหน้าสวยๆของน้องค่ะ
โอเค เรื่องหน้าพี่ช่วยได้ มั่นใจมาก แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ว่าพี่ต้องช่วยด้วย
อะไรคะพี่ต้า
การแต่งตัวของเรา พี่ว่ามันไม่เหมาะกับการไปทะเลภูเขาภูเขาทะเล โอเค พร้อมนะ
โอเคค่ะดีมากค่ะพี่ต้าหนูรักพี่ต้ามากค่ะ
และเนื่องจากว่าน้องสาวของพี่ยังไม่สามารถเลือกได้ว่าจะไปทะเลภูเขาภูเขาทะเล ดังนั้นพี่ก็จะเริ่มการแต่งหน้าแบบ basic ให้ก่อน แต่การแต่งหน้าไปเที่ยวเนี่ยเราจะมาพกเครื่องสำอางแบบโอ้ย10 ชิ้นนะมันก็ไม่ได้ถูกไหมมันหนักกระเป๋า ซึ่งวันนี้พี่จะใช้ทั้ง 5 ชิ้นนี้นะคะ แต่งหน้าให้อดออม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า 5 ชิ้นนี้มันสามารถ complete look ได้หรือเปล่า การแต่งหน้าไปเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าง่ายอีกแล้ว เพราะว่าเป็นการแต่งหน้าที่เข้ากับธรรมชาติที่เราจะไปนะคะ แต่งหน้าในโทนที่ใสๆอ่อนๆนะคะ เข้าป่าเข้าดงเข้าไพรเนี่ยบอกเลยจะได้กลมกลืน จุดเด่นของลุคนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าใช้เครื่องสำอางแค่น้อยชิ้นเท่านั้น 4-5 ชิ้นก็สวยได้ แบบว่าไม่ต้องพกเยอะสำหรับลุคนี้นะคะ ก็จัดมาพิเศษเพื่อสาวๆจีบัน sundae นั่นเองค่ะ เพราะว่าเครื่องสำอางแค่ 4-5 ชิ้นเนี่ยก็ work แล้ว budget น้อยๆก็สวยได้นะคะ งานผิววันนี้ก็ต้อง BB เพราะว่าความใสระดับเราก็ BB ก็พอเนาะที่สำคัญคือเราก็ต้อง warm หลังมือเช่นเคย ลงแต่นิดหน่อยนะอดออม แต่งตัวแบบนี้ต้องไปภูเขาซอรักซานเกาหลีแน่ๆ
เขาใหญ่ก็ดีนะคะพี่ต้าหรือว่าภูกระดึงดี
เดี๋ยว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 ภูกระดึงมันต้องไม่ใช่ชุดนี้ ชุดนี้ไม่ได้ภูกระดึงไม่โอเค เกลี่ยจากด้านในออกไปด้านนอก ไล่ระดับออกไป แล้วก็ค่อยๆแต้ม ค่อยๆแต้มนะ อย่าลงเยอะ ถ้าเราลงเยอะแล้วเราไปบุกป่าฝ่าดงเนี่ย มันจะเยิ้ม ได้นะอย่าลืมคอ งานผิวแล้วก็ต้องลงแป้งเดี๋ยวจะไม่เซ็ตตัว วันนี้เราใช้นี่เลย Maybelline Clear Smooth All in One Two Way Cake จ้า ค่อยๆ สับๆไปนะ เพราะว่าการตบๆ กดๆ แบบนี้เนี่ยจะทำให้แป้งเนี่ยเข้าไปอยู่ในผิวได้ดี และที่สำคัญคือเราจะได้กะปริมาณถูกด้วยว่าตรงไหนเนี่ยควรหนักควรเบา
พี่ตาคะ
จ๋า
แล้วแป้ง two way อะค่ะ มันต่างกับแป้งพับธรรมดายังไงอะคะ
แป้ง two way เนี่ยเขาจะผสมรองพื้นนะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบเปียกก็เอาพัฟเนี่ยนะไปชุบน้ำทำให้แป้งแบบหนาแน่นปังเวอร์แบบแห้งก็คือแบบที่เราใช้เนี่ยแหละ ต่อมานะคะความประหยัดของเราก็เริ่มจากจุดนี้แล้วอดออม นี่ อันนี้เลย Maybelline Brow and Nose Palette นั่นเองจ้ะอเนกประสงค์ขนาดนี้ เขียนคิ้วได้ shading ได้ ทาตาก็ได้พกอันเดียว จบ แนะนำว่าให้ระบายตามรูปคิ้วเดิม ไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนให้แบบเป๊ะปังมาก พอเราไปเที่ยว โอเค งานคิ้วของเราผ่านไปแล้วก็ต้องมาดัง เข้าป่าไม่มีดังมันไม่ได้ ดังมาเฮ้ยเลิศต่อมาเราก็ใช้สีเข้มอันนี้ เราสามารถเอามาเขียนเป็นแบบว่าอายไลเนอร์ให้หางตาเราดูคมๆได้ โอเคเนรมิตเบ้าตาของเราให้มีความคมกริบเล็กน้อยนะ อย่างที่ 4 ขนตาก็ต้องมาปัดมาสคาร่าให้ตามันดูคมๆก็พอ นี่เลยวันนี้เราจะใช้ Q Press Jet Set Mascara นั่นเองจ้า เวลาปัดก็ซิกแซกเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มไฟเบอร์ให้ขนตาให้มีความหนานุ่ม มีความยาว อุ๊ย ดูหวาน โอเค งานแก้มเราก็ต้องมา งานปากเราก็ต้องเด้ง แต่เราจะมาพก blush on 1 อัน ลิป 1 อัน no ค่ะ เราจะมาพกหลายอย่างไม่ได้ เราจะพกอันนี้อันเดียว Maybelline Lip Gradation จ้า เราจะเริ่มด้วยการทาที่แก้มก่อนนะ พี่ไม่แนะนำให้ทาลงไปโดยตรง เพราะว่าเราจะกะปริมาณยากมาก ทาลงไปที่หลังมือ เราก็ใช้สปองเนี่ยแตะแตะแตะจากนั้นใช้นิ้วเกลี่ย เน้นหนักตรงช่วงแก้มกลมๆตรงนี้ ดูสิข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทา อุ้ยดูหนาวไหมดูขึ้นเขามาแล้วแบบอยู่บนยอดดอย ต่อมาเราก็จะเห็นว่าลิปยังเหลือที่หลังมืออีก บอกแล้วว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมากประหยัดลิปด้วยอะ มาทาเป็นลิปกันค่ะ วิธีการทานะก็ทาแบบ ombre เบาๆ ส่วนที่เป็นด้านในเนี่ยก็เน้นย้ำกดแน่นได้เลย
พี่ต้าคะหนูชอบลุคนี้มากเลยค่ะพี่ต้า แต่ถ้าเกิดว่าหนูอะอยากจะไปทะเล หนูจะต้องแต่งแบบไหนอะคะพี่ต้าแต่งยังไงอะ
โอ้ยก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องง่ายสำหรับพี่ ถ้าจะเปลี่ยนลุคจากภูเขาแล้วก็ไปทะเลนี่นะคะ ไม่ยากแค่มี 3 item นี้เท่านั้นที่จะทำให้อดออมของพี่ go to the beach ได้จ้ะ item แรกนี่เลย eyeshadow นะจ๊ะ แต่ว่าขอเป็นแบบสีสันสดใสนะ ชมพู ส้ม จะได้แบบเข้ากับทะเลนิดนึง ชิ้นต่อมานี่เลยก็ต้องเป็นลิปสติกนะ แต่ว่าขอเป็นลิปที่สีออกนีออนนีออนทาแล้วทาแดดได้อะไรอย่างเงี้ย และชิ้นสุดท้ายขาดไม่ได้ ขาดแล้วต้องขาดใจ ทาเช้าอยู่เย็นๆ น้ำทะเลก็ทำอะไรไม่ได้ พร้อมหรือยังที่จะไป on the beach
พร้อมแล้วค่ะพี่ต้า
ถ้าพร้อมแล้วก็ 1 2 3
ว้าวพี่ต้าหนูมาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ หนูมาทั้งหน้าแล้วก็มาทั้งชุดเลยค่ะเนี่ยทำได้ดีค่ะ
หนูชอบลุคนี้มากเลยค่ะพี่ต้า นึกถึงเกลียวคลื่นที่กำลังเข้ามาหาหนู
เป็นไงล่ะก็ชอบใช่ปะบอกเลยนะคะว่า2ลุคนี้แต่งง่ายมากๆ แค่นี้เราก็สามารถไปเที่ยวภูเขาทะเลทะเลภูเขา หรือว่าถ้าใครเลือกไม่ถูกว่าจะแต่งหน้าแบบไหนยำรวมกันไปเลยค่ะวัยเราแต่งไงก็สวยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้ากับน้องอดออมนะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะกับเทปหน้ากับรายการ Make Up with Sissy ที่
จีบัน Sunday
จีบัน Sundae สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปฉันว่าฉันต้องไปเต้นฮิปฮอป